พี่โบ๊ทครับสวัสดีครับพี่
พี่โบ๊ทครับ
ครับ
ไงพี่
เจ็บหนัก เห็นจริงๆตั้งแต่ตอนยกยกยกสองที่เขาโดนนับแล้ว
ยกสองใช่ไหมครับ
อืมอืมแต่แกก็พยายามสู้นะพยายาม
แผลเข้ามาก็แผลเข้ามาก็แบบเป็นบากเลย
อืม
แล้วเราก็เลย ก็ได้แค่บอกว่าให้ให้สู้อะเนาะ
ครับ แต่ก็พยายามสู้แล้วนะ
แต่ว่ายิ่งสู้ก็ยิ่งเจ็บ
อืม
อืม
ก็จริงๆจริงๆต้องขอบคุณกรรมการที่จับเพราะว่า
ครับ อืมอืม
ผมก็สงสารเขา
ครับ
ต่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
เดี๋ยวมัน
อืม
ไม่รู้จะกี่แผลนี่มันก็สามแผลแล้วอะ
บอบช้ำกว่านี้ใช่
โอ้แพ้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
ผมภาวนาให้กรรมการจับแล้วผมผมไม่อยากให้เขาสู้มากเพราะมันสี่แผล
สี่แพ้
จมูกด้วยสี่แผลมันก็เลยทำให้เรา เราก็ต่อยยากอ่ะ
ครับ
มั้งปลาคาร์ฟมันนี้มันก็ไม่ได้เหมือนปลาคาร์ฟเมื่อห้าปีที่แล้วเนาะ
อืม
อืม
สู้ใจสู้เหมือนเดิมแต่ร่างกายมันก็ยังแบบ
สู้สู้สู้
อืม
ก็เดี๋ยวต้องต้องดูกันต่อ
ต้องดูก่อนต้องต้องให้พักรักษาให้หายก่อนใช่ไหมครับ
เออเบรกเบรกเบรกตอนนี้เบรกเบรกก่อนใจเย็นๆแล้วก็
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันอาจจะเจอคู่ชกที่มันไม่ได้ไม่ได้
อืม
ดอกกว่านี้หน่อยใช่ไหมครับ
โหดมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ประประคองเข้าไปเนาะอืม
ครับยังไงไม่ทิ้งอยู่แล้ว
โอ้ไปที่อยู่แล้วครับยังไง
ครับ
อืม
มันเลิกมวยก็ต้องอยู่กับผมนี่แหละจะไปอยู่ไหน
ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอยู่ด้วยกัน
อยู่กันยันคนหนึ่งตายกันไปก่อนไม่รู้ใครตายก่อนกัน
ครับ อืม
ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ตอนตอนก่อนชกนั่งอยู่คนเดียวเหงาไหมครับปะครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้ชกถ้าไม่ได้ชกมันก็ไม่เจ็บแล้วครับเอ้ย พอชกมึงเจ็บเลย
อ๋อ ทีแรกคู่ชกยังไม่ชก
เราก็นึกว่าเออจะไม่ได้เจ็บตัวแล้ว
ไงน้องชาย เต็มที่แล้วนะ
มามาเจ็บหนัก
มองไม่เห็นครับ ถ้าไม่มองไม่เห็น
เลือดเข้าตาเหรอ
เรื่องต่าง
อ๋อโหแตกแผลใหญ่นะนะกี่แผลครับสรุป
ดีครับ คู่ที่ต่อยกันก็ สี่
สี่แผล เต็มที่แล้วน้องชาย
ก็เต็มที่ผม
ก็เรื่อยๆ
ใจร้อน